สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับป้าหน่อยอีกครั้งนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนปั่นนะ เมนูก็คือมอคค่าปั่นค่ะ แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะเพื่อนๆ สำหรับกาแฟป้าใช้เป็นเนสกาแฟบาริสต้าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆไม่มีก็จะใช้เป็นเรดคัพก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนำมาใช้เลยนะ สำหรับโกโก้นะคะ ป้าใช้เป็นทิวลิปนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชงกันเลยค่ะ เมนูนี้ก็ราคาขายอยู่ที่ สามสิบ บาท สามสิบห้า บาทได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มด้วยผงกาแฟค่ะ ที่ สอง ช้อนชา ตักพูนๆเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า สองช้อนชาพูนๆ ตามด้วยผงโกโก้ค่ะ สองช้อนชาพูนๆเหมือนกันเลยค่ะ ตักพูนๆเลยนะคะเพื่อนๆ อ่า ประมาณนี้นะ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะ ใช้ ห้าสิบมิลลิลิตร ชงส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตัวโกโก้เขาจะละลายยากนิดนึงนะ ต่อมาครีมเทียมค่ะ ใช้ สอง ช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ อ่า ใส่ลงไปเลยนะ ตามด้วย น้ำตาลทรายค่ะ ใช้ที่ สอง ช้อนโต๊ะ ไม่ต้องพูนนะคะเพื่อนๆ เอาพอดีนะ ถ้าจะลดหรือเพิ่มความหวานก็ลดเพิ่มได้จากน้ำตาลเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าลูกค้าบอกว่าหวานน้อยเราก็ลดเหลือ หนึ่ง ช้อนนะ ถ้าหวานมากเพื่อนๆก็เพิ่มไปเลยนะคะ ต่อมาตามด้วยนมข้นหวานค่ะ ใช้ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร สเกลแก้วป้าอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะ ก็ใช้เต็มแก้วเลยค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นจืดค่ะ ใช้ที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร เท่ากันนะคะเพื่อนๆ ชงส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราเตรียมน้ำแข็งค่ะที่พูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วเราต้องใส่เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพื่อเวลาปั่นออกมาแล้วเนี่ยตัวมอคค่าของเราก็จะ พูนแก้วออกมาดูน่าทานค่ะ ใส่ทั้งหมดลงโถปั่นเลยนะคะ ปั่นให้เขาเนียนละเอียดเลยค่ะ มอคค่าปั่นของเราก็เนียนละเอียดพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเมนูมอคค่าปั่นขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสูตรการชงวิธีการชงก็สอบถามป้าเข้ามาได้นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ